ขอสวัสดีเพื่อนๆชาว AppDisqus อีกครั้งนะครับ ก็สำหรับรีวิวนี้เป็นรีวิวการใช้งาน Nokia Lumia ห้าสองห้า นะครับว่าผลการใช้งานเป็นยังไงบ้าง เริ่มต้นนะครับ Nokia Lumia ห้าสองห้า นี้มาพร้อม Lumia Back นะครับ แล้วก็ฟีเจอร์หนึ่งที่สำคัญที่จะช่วยถนอมปุ่ม Home ปุ่ม Power ของเราได้ก็คือการเคาะหน้าจอ นะครับ เพื่อปลุกหน้าจอขึ้นมา ซึ่ง ก็ไม่มีปัญหานะครับ ลักษณะนี้ ส่วนการใช้งานความไหลลื่นของระบบ Windows Phone นั้น มันไม่ส่งผลอยู่แล้วไม่ว่าแรมจะเป็นหนึ่งกิกหรือ ห้าหนึ่งสอง นะครับ สำหรับ Nokia Lumia ห้าสองห้า ที่มีแรมหนึ่งกิกนั้นก็ลื่นไหลได้สบายๆนะครับ แต่ว่าจุดเด่นของมันที่ทำให้ดีขึ้นก็คือการเล่นเกม การเล่นเกมที่มีความไหลลื่นมากขึ้นนะครับ การเล่นเล่นเกมไหลลื่น แล้วก็เล่นเกมบางตัวที่ต้องจำเป็นต้องใช้แรมหนึ่งกิกก็สามารถใช้งานได้อย่าง Subway Surf นะครับ จำกัดแค่แรมหนึ่งกิกเท่านั้นนะครับ ถึงจะทำได้แล้วก็ตัวนี้ก็เล่นได้ไม่มีปัญหา ซึ่งคลิปเล่นเกมก็โชว์ให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วนะครับ ส่วนหน่วยความจำที่เขาให้มา เป็น หน่วยความจำเขาให้มาเป็นแปดกิกนะครับ เหลือใช้จริงๆประมาณ สี่จุดห้า กิกนะครับ อ่าแต่หลังจากลงแอปพลิเคชันต่างๆเรียบร้อยแล้วเราไปดูกัน หลังจากที่ผมได้ลงแอปพลิเคชันที่จำเป็นต้องใช้โดยส่วนตัวนะครับ อ่าลงแอปพลิเคชันลงเกมนั่นนี่โน่นเรียบร้อย อ่ามาดูว่าเหลือเท่าไหร่ อ่า เหลือประมาณ สองจุดหก กิกนะครับ ก็เหลือใช้ในการถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอต่างๆนานานะครับ อ่าเพื่อนๆเห็น อ่าเรียบร้อยออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ อ่าภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ อ่า ลักษณะนี้นะครับ ส่วนข้อด้อยอีกอย่างหนึ่งของ Nokia Lumia ห้าสองห้า ก็คือความคมชัดของหน้าจอนะครับ อาจจะไม่ค่อยสวยเหมือนตัวท็อปตัวแพงนะครับ หน้าจอเป็น ไอ พี เอส นะครับ ความละเอียด แปดร้อยคูณสี่ร้อยแปดสิบ พิกเซลนะครับ ก็อาจจะไม่ละเอียดมาก แต่ก็พอดีอาจจะไม่สวยมาก แต่ว่าอพอใช้ได้นะครับ ส่วนการใช้งานกล้องนะครับ กล้องหลัง ห้า ล้านพิกเซล ก็เพียงพอแต่ว่าไม่มีกล้องหน้า หลายคนอาจจะติงเรื่องนี้นะครับ ไม่มีกล้องหน้าก็น่าเสียดายหน่อยนึงนะครับ แต่กล้องหลัง ห้า ล้านพิกเซลก็เพียงพอในการใช้งานไม่มีแฟลชนะครับ ส่วนฟีเจอร์การใช้งานก็ มาพร้อม Nokia Camera อ่า ตัวนี้ Nokia Camera นะครับ เวอร์ชันเต็มเลยสำหรับ Nokia Lumia ห้าสองห้า ก็มาพร้อมตัวนี้ สามารถปรับแต่งต่างๆได้นะครับ ใช้งานปรับ white balance ปรับ speed shutter ไอ เอส โอ นั่นนี่โน่นทำได้หมดนะครับ เหมือนกับรุ่นพี่ทุกตัวเลยนะครับ ลักษณะนี้ แต่ว่าไปดูที่การตั้งค่าบ้างนะครับ แต่ว่าการตั้งค่านั้นนะครับ จะด้อยอย่างหนึ่งไม่เหมือนรุ่นพี่ก็คือเลือกความละเอียดไม่ได้ ความละเอียดจะออกจะออกมาชุดเดียวเลยนะครับ ห้า ห้าล้านพิกเซลนะครับ ก็ความละเอียดเต็ม มีแค่ตัวเดียวไม่สามารถเลือกได้เหมือน หนึ่งศูนย์สองศูนย์ หรือ เก้าสองศูนย์ นะครับ ที่เลือกความละเอียดเต็มกับความละเอียดย่อย แล้วก็เลือกได้หลากหลายแบบ ส่วนสัดส่วนของรูปก็เลือกได้ สี่ต่อสาม กับ สิบหกต่อเก้า นะครับ อันนี้ก็เกรดต่างๆ เกรดของภาพ อ่า ก็ทำได้นะครับ อันนี้ในส่วนของการตั้งค่าของรูปวิดีโอนะครับ การตั้งค่าวิดีโอนั้นจะถ่ายได้แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ อ่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เท่านั้นเลือกความละเอียดแบบอื่นไม่ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าถ่ายด้วย Built-in App นะครับ ตัวกล้อง Built-in ก็จะถ่ายถ่ายความละเอียดที่ วี จี เอ ได้นะครับ อ่า แล้วก็การตั้งค่าระบบเสียงก็เลือกได้เหมือนรุ่นอื่นๆนะครับ ก็คือจะปิดหรือว่าเป็น default หรือว่า strong นะครับ ซึ่ง strong นี้ก็จะใช้กรณีที่มีเสียงรบกวนเยอะๆ ทะเลชายหาดพวกนั้นนะครับ ก็จะช่วยดึงเฉพาะเสียงที่สำคัญนะครับ แต่เบื้องต้นก็ตั้ง default ไว้ก็พอนะครับ อ่า จบเรื่องกล้องแค่นี้นะครับ ส่วนเรื่องการใช้งานอื่นๆ เกมผมก็ทดสอบให้เห็นแล้วนะครับ มีคลิปทดสอบเกี่ยวกับเกม ส่วนตัวอย่างภาพเดี๋ยวจะแนบภาพลงในบทความด้วยนะครับ แอปพลิเคชันที่จำเป็น ก็ลงได้หมดทุกอย่างนะครับสำหรับแรมหนึ่งกิก เพราะฉะนั้น Nokia ห้าสองห้า ถือว่าเป็นคำตอบที่ดีมาก หนึ่ง ราคาถูก สอง ได้แรมหนึ่งกิก ที่สามารถโหลดเกมทุกอย่าง โหลดแอปทุกอย่างบน windowsphone ได้ ไม่ถูกจำกัดนะครับ รวมทั้งแอป Exclusive แอปของ Nokia ต่างๆ นานานะครับ ใช้ได้หมด ถือว่าเป็นคำตอบที่ดีที่สุดตอนนี้นะครับสำหรับคนที่งบไม่สูงมากแต่อยากใช้ Windows Phone นะครับ แล้วก็ไม่ยึดติดกับว่าไม่มีกล้องหน้า อันนี้คือจุดอ่อนสำคัญของมันก็คือไม่มีกล้องหน้านะครับ ยังไงก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ สวัสดีครับ